ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูหนองบ่อที่นั่น คือแบบ ไม่ได้มาดูนานนะครับ อัปเดตตั้งนาน อัปเดต หนองบ่ออัปเดตโคตรเยอะ
วันนี้จะมาดูหนองบ่อกำลังจะเสร็จแล้วนะคะ
ลงไหมล่ะ
น้ำ
หมดละ
ยังไม่มีเยอะ ฝนยังไม่ตก
ตกสองครั้งได้นะครับ ก็
ตอนนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วหนองบ่อเรา กำลังจะเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่
แล้วบ่รู้ไผแจ้งมาเฮ็ด
หนองบัวก็หายไปแล้ว เขาถมหมดแล้ว
เธอก็ตาม
เหลือแต่น้ำ ตอนเย็นๆ ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า หนองบ่อ
ลงมากันนะแม่ สถานที่ท่องเที่ยวนี้ไม่ควรเสียเลย
สถานที่ท่องเที่ยว
โอ้โห แม่สิลงมาน้ำเหรอ เนี่ยตะกร้อง แม่ ลงมาได้เด้อ
ตากล้อง จะขึ้นได้บ่ละโม
เนี่ย เห็นไหม
จะขึ้นไปได้บ่ล่ะ
เราพูดรู้ให้คลิปได้แล้วมาสิกินได้ ว้าวเฮ้ย สวย สวยอ่ะ ยาก็แกนตกดินแล้วมันก็มีอันนี้ครับทุกคน คนดูครับ คนดูนี่ครับ ดินโคตรสวยเลย ว้าว
ยามแลง
ไม่ไหม
หนองบ่อยามมื้อแลง
ต้นไม้หัก ปลูกต้นไม้จ้ะ
สวัสดีครับ
ไม่พูดได้อะ
แค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนสิ
แค่นี้ก่อนนะครับวันต่อไป ผมจะได้ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะกดแชร์ด้วยนะครับ ผม วันต่อไปผมจะ มาทำคลิปด้านล่างนี้ต่อแต่ว่าผม จะขึ้นไปดูด้านบนด้วย